สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานินกกตูมนะคะ เราก็มาหาผักหวานกันนะคะ โอ้ ผักหวานเราก็ได้เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาเจอต้นผักหวานนะคะ โอ้โห ผักหวานต้นนี้นะคะ ใครก็ไม่เจอนะคะ ดูสิคะ โอ้โห เต็มต้นเลย ยอดแตก โอ้โห นะคะ แตกเต็มต้นเลยนะคะ เอฟ ซี เราก็จะเด็ดเอา นี่นะคะ โอ้โห ต้นนี้นะคะ มาเด็ดเอาต้นเดียวก็พอเลยนะคะ กลับได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห อืม อ่ะ เก็บผักหวานต้นเดียวก็พอเลย โอ้โห แตกจริงเลย ถ้ามาเก็บช้ากว่านี้ก็จะดีหน่อย อันนี้ก็จะแก่อยู่ แต่ก็ยังดีนะ เอาประมาณนี้นะคะ เก็บเอามีดที่ละ ให้ผมเองเก็บไม่ไกลเลย ไม่มีใครเห็นต้นนี้ ถ้าเรามาหาไม่มีคนเห็นมันก็อย่างนี้แหละ เราไปห่อข้าวไปกินด้วย ไปเรื่อยๆ ได้เป็นโลสองโล อ้อมภูเขาเลย ตอนเย็นก็ค่อยกลับห่อข้าวไปกินเหนื่อยก็พัก ผักหวานนะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บรีบกลับไม่ได้ด้วย โอเค สวยเลย นี่เห็นไหม ต้นเดียว โอ้โห ต้นเดียวนะนี่ เราก็ได้เยอะแล้วค่ะ ได้จากคนละถุงแล้ว ดูสิ เราได้เยอะแล้วนะคะ เอาในของเจ้าได้หลายเป็นได้ โอ้ เจ้าก็ได้เยอะ ได้ทานด้วย ได้ทาน เก็บทานด้วยนะคะ นู่นทาน ทานเต็ม เต็มที่ไอ้ขอนนั้นไฟไหม้ถ่านนะคะ โอ้โห เยอะเลย เราก็เก็บถ่านด้วย ถ้าเราเอากระสอบปุ๋ยมาใส่ แต่เราก็เก็บเอาไปไม่ไหวนะคะ มันหนัก เราก็เอาได้แค่นั้นแหละถ่านเรา เอาไปไว้ปิ้งย่าง ซื้อเขาก็แพงนะ ถ้ามาหาบเอาเลยก็คุ้มค่านะ เอากระสอบปุ๋ยมาหาบเอาเลย ก็คุ้มอยู่นะ ตอนนี้เราเดินทางกลับกันนะคะ หลังจากที่ได้ผักหวานแล้ว โอ้ย เกะใหม่เกะต่อไปหมดแล้ว เราก็จะเดินทางกลับ หาผักหวานเลาะกลับ ตอนนี้มาถึงใสแล้วเนาะ นี่คือทางกลับเห็นไหมเนี่ย เส้นนี้ก็เดินทางกลับเลย นั่งพักกินน้ำกัน แล้วก็ออกหาอีก แล้วก็ กลับกัน โอ้ย ตอนนี้ก็รู้สึกปวดขาแล้ว ดูสิตรงโน้น รู้สึกปวดแข้งปวดขาแล้วเด้อโอ้ เออ ผักหวาน แถวๆนี้ก็ มีนะ หาเลาะไปด้วย มันจะออกตาม ไฟลามป่า และผักหวานก็เป็นใบ เป็นเบี้ยออกถ้าไฟไม่ลามสักหนึ่งปีนะคะ ผักหวานนี่จะเยอะเลยนะคะดูสิ โอ้โห โอ้ย ตอนนี้เราก็ พากันกลับนะคะเดินทางกลับกันอยู่นะคะ ก็หาผักหวานไปด้วยนะคะเดินทางกลับไปด้วยนะคะ ได้กันพอกินแล้วก็กลับ กลับให้ทันแดดออกก่อน เดี๋ยวมันจะร้อนมาก ร้อนมากกลับไม่ไหว มันจะเป็นลมกันซะเลย เราไปหาช่วงนี้เราต้องไปแต่เช้า ถ้าเราจะไปหาอะไรก็ไปแต่เช้า ไปทำงานก็ต้องไปแต่เช้า โอ้ เผื่อว่าอันนี้ค่ะ เราก็เดินทางกลับกันนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะเรามาถึงบ้านแล้วนะคะ ดูสิคะเราได้ถ่านนะคะถ่านสวยมากเลยเราเก็บเอาถ่านมาด้วยโอ้โหถ้าเราเอาเจาถ้าเราจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะนี่ค่ะแล้วนี่ผักหวานเรานะคะไอ้นี่ผักหวาน พี่ออกบ้างดู ผักหวานน้องชายเด้ออันนี้นะ โอ้ยค่อยๆมาเก็บซอยสิได้หลายปานนี่บอก เบิ่งแน่นี่พี่น้องอ่านี่นะดูที่แรกเราได้ต้นแก่มันเนาะนี่ต้นนั้น ใบมันแก่ แต่ต้นนี้แต่ตัวนี้มันอ่อนเราเก็บใหม่ๆยอดอ่อน ตัวนี้นะของค่อยตัวนี้นะคะ แม้เขาเก็บตำหลังนี่แม่นี่ ก็ยังได้หลายกว่าเลย นี่ นะคะแล้วก็ได้เยอะมากนะคะ ค่ะคนละถุงถุงเลยนะคะถุงเยอะลายใหญ่เลยนะคะได้ทั้งถ่านได้ทั้งผักหวานนะคะ อ่าเดี๋ยวเอามาใส่ไอ้นี่ซ่อมดูเดี๋ยว กระตุกมาใส่ก่อนเด้อ นี่
มีบันไดภูลิง
ได้เยอะเลยนะคะนี่
ไม่รู้ใครขึ้นไปไลฟ์สดภูลิง
แล้วทีนี้เราก็จะซ่อม เราก็จะซ่อมเอาไปให้ในกระแบ่งกันนะคะนี่ไอ้ได้ถุงนี้ด้วยนี่ นี่ดูสิผักหวานเก็บมาสดๆใหม่ๆเลยเดี๋ยวก็จะแบ่งให้นะ เอาไว้แกงสักหน่อยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาซ่อมผักหวานแกงผักหวาน แกงผักหวานไปเก็บชะอมสักหน่อยมาใส่ปลาย่างซดน้ำกรอกกรอกแซ่บแซ่บ นี่นะคะ ดูสิ ไปแป๊บเดียวนะนี่ ไม่ได้ไปนานนะ
อืม
ถ้าไปนะถ้าคน
ย่านลง
บ่เปิดเลย
ถ้าคนเป็นตาสแตก
เออคนไม่เป็นใจจะแตกไปทำไม
เนี่ย
หนึ่ง
ถ้าคน
สองสามสี่
เออ
เออ
สี่ชั่วโมงพุ่นน่ะ
สี่ชั่วโมง
อ่า
โอ้ย ถ้าคนเป็นตาสแตกไปมันสิได้หลายกว่านี้ อันนี้คนมาเป็นทา
อันนี้เพื่อเก็บผัก
โอ้ย
คนละทานได้คนละทานได้เนี่ย
มันอันนี้นะเออ อันนี้ก็มีถ่านด้วยเด้นี่
เออเอาทานได้คนละ
โอ
อืม
ทานได้
้อันนี้คนเอาถ่านบ่
เออ
อืมโอ้โหย
โอ้ย
บอกคนลงมันเอาทานได้
เออคนเอาถ่าน เอาเอาไปไว้นู่นถ่านนะบัดนี้นะ เออ เอาไปไว้ผู้ไว้เตาผู้อันนี้ก็สิซ่อมผักหวานบาดนี้ โอ้โหยคนเอาถ่านนะคะ ไปเก็บผักหวานบ่เป็นท่าแล้ว น้องชายมันบ่เคยเก็บกะคอยกะไปไกลกะบ่ไปย่านหลง โอ
อืม้
ย
อืม
มันจะเป็นซ้ำนั่นก็ยังสิย่านหลงอยู่ข่อยละงึดหลาย ข่อยละงึดหลายย่านเฮียย่านหลงแหม
อืม
โอ้ยนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะซ่อมผักหวานนะคะ
ไปในเมืองบ่ย่านเหรอ
ซ่อมผักหวานกันนะคะ ซ่อมผักหวานแกงนะคะ นี่วิธีการซ่อมผักหวานเราก็จะเอาแต่อ่อนๆมันนะคะ
ไปในเมืองมันถามคนได้
นี่นะคะ
ไปในป่ามันหลง
คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ ไอ้ไหนเกาะย่านเผาป้าย่านหลง โอ้ยเนาะ
อืม
ไปในเมืองเถอะไปในเมือง
โหด โหดผุนผุนเบางแน่ผุนพี่น้องเลยเป็นนอนเปละคนไปในเมืองบ่หลง อันเบางแน่คนเก็บผักหวานข่อยหั่นน่ะบ่เป็นตาซะแตก
บ่
<laughs> โอ้ย เอาย่านแต่หลงยางตามหลังอยู่ต้อยต้อยอยู่ข่อยว่าสิปล่อยไว้ป่าผู้พุ่นละ เนาะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ